สวนจ่าพลคนรักเกษตรนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาชม ต้นโกโก้นะครับ สายพันธุ์ชุมพร เราเพาะเมล็ดนะครับ เป็นการเพาะเมล็ด ใช้ระยะเวลาเพาะประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ จะได้ต้นพันธุ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในถุงดำนะครับ ใส่ในถุงดำ แล้วก็จะแตกใบออกประมาณนี้นะครับ ประมาณ 50 ต้นนะครับ เราเพาะไว้เพื่อเป็นการบริโภคในครัวเรือนนะครับ อยากให้พี่น้องได้ชมวิธีการเพาะนะครับ หลังจากที่เขางอกออกมานะครับ เราก็เวลาที่เขางอกออกมานะครับ มันก็จะมีตัวที่เราสังเกตดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เลี้ยงลำต้นนะครับ หรือตัวที่เป็นที่เราเรียกว่าโกโก้ที่เราใช้ในการเอาไปทานนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ เขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกหุ้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับ หลังจากที่เราเพาะได้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ต้นก็จะขนาดนี้ ถ้าสมมุติว่า 50 ต้นนะครับ รอดหมดทุกต้น ก็จะเป็นการดีนะครับ เราก็จะใช้ในการบริโภคในครัวเรือนนะครับ ก็จะใช้ในการแปรรูปเพื่อบริโภคในครัวเรือนนี่แหละครับ เป็นโกโก้สายพันธุ์ชุมพร 1นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ ให้พี่น้องได้ดู ตัวที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นผักกระแยงนะครับ ผักกระแยงในการใส่แกงอ่อมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับ ต้นอ้อยสายพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะครับ ตัวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ ถ้าเป็นอินทผลัมที่กินเม็ดสุกนะครับ สีแดงนะครับ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ เราเอามาเพาะนะครับ หลังจากที่เรากินผลเขาเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาเพาะนะครับ <coughs> พาพี่น้องมาดูอีกพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่า แหนแดงนะครับ แหนแดงตัวนี้จะเป็นแหนแดงสายพันธุ์ ที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำให้ปลูกนะครับ ชื่อว่าอะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ ก็ตัวนี้จะให้ผลผลิตที่เร็วมากนะครับ ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ไก่เป็ด วัวควายแพะแกะได้หมดนะครับ ผสมกับอาหารให้กินได้เลย 2 วันก็จะ เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูว่าในกะละมังนี้ไม่หมดสักทีนะครับ มีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราเอาแหนแดงออกจากกะละมังไปให้ไก่นะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณ สัก 2 กำมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นแหนแดงอีก 2 วันนี่ครับ เราก็จะเห็นแหนแดงนี่ แตกขึ้นมาเต็มกะละมังเหมือนเดิมนะครับ อาหารสำหรับแหนแดงนี่ที่ใช้ในการผสมในน้ำ ก็คือ ขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวแห้งนะครับ เราก็ผสมลงไป ให้แหนแดงได้ เป็นอาหารนะครับ แล้วก็จะได้ แผ่ ออกให้เรา ดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆตีนตุ๊กแกนะครับแหนแดงนะครับ มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกแหนแดงนะครับ ทำไมถึงเรียกแหนแดง ปกติแล้วเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเขาถึงระยะเวลาที่แก่เต็มวัยนะครับ เขาก็จะออกเป็นสีแดงนะครับ เหมือนใบไม้แห้งนี่แหละครับผม นะ ถ้าเอาไปปลูกไว้ในสระน้ำนี่ก็ จะเป็นอาหารของสัตว์น้ำเราทันทีนะครับ แหนแดง ตัวนี้น่าปลูกนะครับพี่น้องครับ ลดต้นทุนในการอาหารเกี่ยวกับ พวกสัตว์ต่างๆนะครับ เขาชื่อว่าอาซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ เป็นแหนแดงที่ กรมวิชาการเกษตรแนะนำนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชม มีสาระ หรือไม่มีสาระก็ เลือกฟังเอานะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวนจ่าพลคนรักเกษตรนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ